ช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวในต่างประเทศกันนะคะในพื้นที่ตะวันออกกลางค่ะพูดถึงพื้นที่หนึ่งที่เป็นจุดยุทธศาสตร์นะคะแล้วก็มีการสู้รบเพื่อแย่งชิงกันมาอย่างยาวนานนะคะนั่นคือที่ราบสูงโกลันนะคะอยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอลนะคะแต่ว่าสามารถมองเห็นได้ไปถึงเลบานอนแล้วก็จอร์แดนด้วยนะคะซึ่งล่าสุดค่ะมีภาพของการซ้อมรบของอิสราเอลนะคะในพื้นที่ทางตอนเหนือและพื้นที่บริเวณที่ราบสูงโกลันขณะที่ซีเรียค่ะมีการประกาศความพร้อมนะคะในการต่อสู้เพื่อยึดคืนพื้นที่ที่ราบสูงโกลันคืนรวมถึงมีภาพของการสู้รบกันนะคะบริเวณพื้นที่เลบานอนค่ะหลังจากที่อิสราเอลได้มีการเปิดฉากโจมตีทางอากาศค่ะ โดยอิสราเอลซ้อมรบในพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศนะคะซึ่งติดกับพรมแดนของเลบานอนในที่ราบสูงโกลันเมื่อวานนี้ด้วยรถถังและเฮลิคอปเตอร์ซึ่งรถถังอิสราเอลยิงโดยใช้กระสุนจริงในที่ราบสูงโกลันและซ้อมอพยพผู้บาดเจ็บด้วยเฮลิคอปเตอร์ สำหรับที่ราบสูงโกลันเคยเป็นของซีเรียจนกระทั่งถูกอิสราเอลยึดครองตั้งแต่ปี 1967 หรือ 57 ปีก่อนในสงครามที่เรียกว่าสงคราม 6 วัน จากนั้น 14 ปีต่อมาอิสราเอลได้ประกาศแต่เพียงฝ่ายเดียวผนวกที่ราบสูงโกลันเป็นส่วนหนึ่งของอิสราเอลในปี 1981 แต่ไม่ได้รับการรับรองจากนานาชาติที่ราบสูงโกลันมีชัยภูมิที่สามารถมองเห็นได้ทั้งเลบานอนและชายแดนของจอร์แดน โดยทางซีเรียต้องการได้รับที่ราบสูงโกลันกลับคืนมาโดยตลอดและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะซีเรียเพิ่งประกาศความพร้อมในการเปิดฉากโจมตีครั้งใหม่กับอิสราเอลเพื่อแย่งชิงที่ราบสูงโกลันกลับคืน
และให้คุณผู้ชมได้ดูภาพในเลบานอนจากเมื่อวานนี้นะครับ คือเมื่อวานนี้เนี่ยคือ1วันหลังจากอิสราเอลโจมตีทางอากาศเป้าหมายฮิสบอลเลาะห์ใน3เมืองของเลบานอน ไฟยังคงไหม้ มีควันขโมงหลายจุดนะครับที่ถูกอิสราเอลโจมตีในเมืองกาซิเย โดยอิสราเอลโจมตีทางอากาศอย่างน้อย2ครั้งในเมืองนี้กาซิเยตั้งอยู่ในใกล้กับพรมแดนอิสราเอลนะครับห่างไปเพียง60กิโลเมตรครับ
ด้านกองกำลังความมั่นคงของเลบานอนรายงานล่าสุดว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในเมืองท่าไซดอนของเลบานอนเมื่อวันจันทร์นั้นได้ทำลายโรงงานและคลังสินค้าหลายแห่งในเขตอุตสาหกรรมทางตอนใต้ของไซดอนมีรายงานผู้บาดเจ็บ 14 คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวชาวซีเรียแต่ก่อนหน้านี้อิสราเอลระบุเป้าหมายการโจมตีของเมืองไซดอนเมื่อวันจันทร์ว่าเป็นคลังอาวุธหลายแห่ง ด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลระบุเมื่อวานนี้โดยอิสราเอลไม่ยอมแลกด้วยอะไรทั้งนั้นเพื่อให้ฮามาสปล่อยตัวประกัน โดยรัฐมนตรีคลังของอิสราเอลระบุว่าตัวประกันควรได้รับการปล่อยตัวโดยที่อิสราเอลไม่ต้องแลกด้วยอะไรทั้งนั้น วิธีเดียวที่จะช่วยตัวประกันให้เป็นอิสระก็คืออิสราเอลต้องเพิ่มแรงกดดันทางทหารในกาซาและปราบฮามาสให้พ่ายแพ้ค่ะ อิสราเอลประเมินว่ายังเหลือตัวประกันราว 134 คนถูกจับอยู่ในกาซาหลังมีการปล่อยตัวประกัน 110 คนในช่วงหยุดยิงครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ด้านกาตาร์หนึ่งในประเทศตัวกลางเจรจาหยุดยิงปล่อยตัวประกันในกาซาโดยชีคโมฮัมเหม็ดบินอับดุลรามานอัลธานีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศกาตาร์ตำหนิเนทันยาฮูที่เรียกร้อง กลุ่มประเทศอ่าวเปอร์เซียให้กดดันฮามาสให้ปล่อยตัวประกันโดยระบุว่าคำพูดกดดันของฮามาส กดดันฮามาสของเนทันยาฮูนะคะเป็นความพยายามครั้งใหม่ของผู้นำอิสราเอลที่ต้องการยึดสงครามให้กาซาเนี่ยเกิดความยืดเยื้อออกไปอีกค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับนายกกาตาร์กล่าวถึงสภาพการเจรจาหยุดยิงปล่อยตัวประกันที่กำลังดำเนินอยู่ในกรุงไคโรของอียิปต์มาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าไม่ค่อยสู้ดีนักแต่การเจรจายังไม่ล่มนะครับยังคงดำเนินต่อไปแต่เขายังไม่อาจให้รายละเอียดเกี่ยวกับการเจรจาได้บอกได้แต่เพียงว่าการเจรจาหยุดยิงคราวก่อนๆที่มี2ประเด็นก็คือจำนวนนักโทษปาเลสไตน์ที่อิสราเอลจะปล่อยตัวและกับการปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลที่ฮามาสจับไว้ในกาซาและประเด็นสภาพวิกฤตมนุษยธรรมในฉนวนกาซานั้นยังคงเป็นสิ่งที่พูดคุยกันต่อครับ ส่วนทางด้านโฆษกกระทรวงต่างประเทศกาตาร์กล่าวหาเนทันยาฮูนะครับว่ากดดันฮามาสหนักให้ปล่อยตัวประกัน เพื่อประโยชน์ทางการเมืองส่วนตน ในการแก้ปัญหาความขัดแย้งการเมืองภายในของอิสราเอลเองซึ่งไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกับการปล่อยตัวประกันหรือว่าการยุติความทุกข์ทรมานในกาซาเลยครับ
ส่วนสหรัฐค่ะมีความเคลื่อนไหวที่เจาะจะส่งทูตพิเศษตะวันออกกลางของตนไปเยือนตะวันออกกลางเพื่อเข้าร่วมการเจรจาหยุดยิงปล่อยตัวประกัน4ฝ่ายระหว่างสหรัฐอียิปต์กาตาร์และอิสราเอล การเจรจาเคยประสบความสำเร็จมาแล้ว1ครั้งสามารถพักรบสงครามอิสราเอลฮามาสในกาซาได้นาน7วันในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วฮามาสก็มีการปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลและต่างชาติรวม110คนในครั้งนั้นด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ